สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกเช่นเคยแล้วนะครับกับการนำเสนอ วัตถุมงคลของหลวงปู่บุดดาปัญญาธโร เจจิอายุยืนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีหกรัชกาลและหกแผ่นดินนะครับอันนี้เป็นรุ่นนี้ นี่รุ่นนี้นะครับเป็นรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณ เดี๋ยวเราไปดูตัวเหรียญกันนะครับเพื่อนๆ เป็นรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ โอเค นี่ อีกวัตถุมงคลสวยๆของหลวงปู่บุดดานะครับเพื่อนๆ โอเค สวยใสชัดเจนแจ่มแจ้งนะครับเพื่อนๆ อาจจะมีเสียงฟ้าร้องบ้างแล้วครับ อันนี้เป็นรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ รายการที่ เก้าจุดเจ็ด นะครับ <coughs> ลงยาแดงนะครับฝังพลอยแดงนะครับอันนี้เป็นเนื้อ อัลปาก้านะครับเนื้ออัลปาก้า เนื้ออัลปาก้าลงยาแดงฝังพลอยแดงนะครับ ก็เป็น รูปหล่อของท้าวเวสสุวรรณสวยๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้า ลงยาสามสีนะครับ สวยๆเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบ นะครับเหมาะเลยนะครับเล็กๆอย่างนี้นะครับ ปึ๊บเอาเอากล้องออกไม่ได้นะครับตอนนี้ <laughs> โอเค จะดูฐานข้างหลังนิดนึงนะครับ ปัญญาธโรโอเค แป๊บหนึ่งนะครับ สองศูนย์แปด โอเค เป็นรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณสวยๆหนึ่งอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่บุดดานะครับเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาสามสีนะครับ ด้านหลังก็ เขียนใต้ฐานตรงนี้ปัญญา หลวงปู่บุดดาปัญญาธโรนะครับตัวเล็กๆตรงนี้นะครับ ส่วนใต้ฐานก็จะ เป็นโค้ดผู้สร้างนะครับก็ต่อ ต่ออักขระไว้นะครับเพื่อนๆ ชัดไหมเอ่ย ไม่แน่ใจว่าชัดไหม อ่ะ นี่นะครับ ได้หมายเลขสองศูนย์แปดมานะครับเพื่อนๆ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นสวยๆของหลวงปู่บุดดานะครับน่าสะสมนะครับท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมก็ฝาก บอกกล่าวแจ้งเตือนใต้คลิปได้นะครับแต่ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ส่วนข้อมูลใดผมกล่าวผิดพลาดไปต้องกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ อีกหนึ่งรุ่นสวยๆของหลวงปู่บุดดาปัญญาธโร เท้ารูปหล่อท้าวเวสสุวรรณโน สวยๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับ